สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับผม ครับมานำเสนอแนวทางตัวเลขของพ่อขุนสายสี่ครับผมครับ เพิ่นมีเลขหลักให้พร้อมเด้อครับผมกดว่าหัน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับผมครับ เนี่ยครับพี่น้องเนาะวิ่นกันมาเลยครับผมเจ็ดเก้าครับ พ่อขุนสายสี่ครับผม เลขหลักครับพี่น้อง เอาจังใดกับมานำเสนอเป็นแนวทางเสี่ยงโศกเสี่ยงดวงครับครับพี่น้องเนาะ ครับเลขสูตรเพิ่น หลุดครับผมครับ มาตามกันต่อครับพี่น้อง เลขหลักหรือว่าเลขสายบนเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อขุนสายซีครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ อูน้ำชัยครับผม พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อขุนครับผม
ฮัลโหล ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ
ได้ยินชัดบ่
ชัดอยู่พ่อ ครับ มาตามต่อโอ้พ่อเลขลักให้อีกนะเด้อครับผม
เลขพ่อก็บอกแล้วว่าเลขหลักนี่โอ้ยมานำกันอีกแต่เนาะมาอีหลีอ่ะ
ครับ
ที่ก็เก่านะ
เลขหลัก
พ่อก็พ่อก็บ่มักเก่าเรื่องของเรื่องอ่ะ
ครับ
โอ้คนมักเก่าก็จับเจ็ดเก้าก็จับเจ็ดหก
ครับผม
งวดนี้เลขออกต่ำเด้อ
ออกตั้มบ่พองวดนี้
แม่ เอาเอาเลขหลัก เอาเลขหลักเด้อ
เลข เลขหลักนะพ่อครับผม
อ่าเลขหลักศูนย์หนึ่งสองสามสี่
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่
เนี่ยย่านเลขออกอยู่ล้ำกันอยู่นี่
ครับ
นะ
เลขหลัก
แม่นศูนย์หนึ่งสองสามสี่ แต่เลขแต่เลขมันชนเนี่ยแต่เลขชนเนี่ยมันชนหนึ่งสองสาม
ครับ
คิดว่าหนึ่งสองสามนี่จะต้องติดหนึ่งตัว
หนึ่งสองสามจะต้องติดหนึ่งตัว
แม่น มันต้องติดหนึ่งตัวหนึ่งสองสามเนี่ยแต่ไอ้ตัวที่ว่าตัวที่สิมาจับคู่เขานี่
ครับ
มันจะมีศูนย์กับสี่
ศูนย์กับสี่
แม่นศูนย์กับสี่นี่ศูนย์กับสี่นี่ที่จับที่จับกันอยู่นี่
ครับ ครับ
ที่จับก็สามเนี่ยตัวเด่นมันอีหลีคือสามเนี่ย
เด่นสุดๆคือสามครับผม
แม่นเด่นเด่นนี่คือสามเลย มันสิจับก็ตัวใดก็ได้อยู่ในนี้ แต่ถ้าถ้าสมมุติว่าอยู่ในนี่บ่จับกัน มันสิมีเลขตัวที่สิมาจับกับเขาก็คือเจ็ดกับเก้า
ครับ
เจ็ดกับเก้าอันอันนี้อันนี้บ่ต้องเขียนลงดอกเจ็ดกับเก้าเพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะให้ไอ้สูตรหนึ่งสูตรสองอยู่
ครับผม
ก็อธิบายให้ฟังว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเลขเลขห้าตัวเลขในจำนวนเนี่ย บ่จับ บ่จับเนี่ยสมมุติว่าศูนย์สามสี่สามจังซี่
ครับ
บัดนี้ ตัวที่สิมาจับเขาคือเจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้า
อืมมันสิมาจับมันสิมาจับสามกับสี่นี่ เจ็ดกับเก้ามันสิมาจับคู่กับสามสี่
ครับ
มันต้องจับกันลักษณะนี้ ก็คืองวดวางหันลักษณะเดียวกัน แต่พอไปจับนี่ผิดซื่อๆเลขมันสิเลขไอ้เลขสูตรหนึ่งเนี่ยที่ ที่มันผิดไปงวดก่อนพูนที่งวดเดียวน่ะ หลังมากคือหมดเด้
ครับผม
ที่พ่อบอกให้ฟังแม่นบ่
ครับ
อ่างวดมันออกศูนย์เก่าก็ได้ศูนย์ห้าเจ็ดแม่นบ่
ครับผม
เออ พองวดหลังมาอีกพ่อก็บอกว่าได้ตัวเก่าน่ะได้ศูนย์ห้าเจ็ดมันก็ออกเจ็ดเก่าพ่อมันบ่เอาไปเอาเอาสูตรใหม่มาลงก็เลยผิดเลย
ครับ
อืม แต่ แต่งวดนี้อ่ะไอไอสูตรหนึ่งเนี่ย
ครับผม
มันจะมีเลขหนึ่งสามหนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
อืมมันจะมีเลขหนึ่งสามหกเพราะฉะนั้น หนึ่งหนึ่งกับสามมันไปติดกับสูตรหลัก
ครับผม
พ่อพ่อก็เลยมั่นใจว่าสามนี่จะในต้องต้องมาแน่นอน สามนี่จะต้องมาแน่นอน
ครับ
อ่ะเอาเลขวิ่งเอาเอาเลขวิ่งมาก่อนหมด
สามบนเลยครับ
วิ่ง
วิ่งบน
สามกับสี่
สามกับสี่ครับ
เอาเอาสูตร เอาสูตรหนึ่ง
สูตรที่หนึ่ง
สูตรหนึ่งนี่พ่อพ่อสิจับผสม ผสมระหว่างสูตรสูตรเก่าก็ก็สูตรใหม่
ครับ
ขัดขัดตัวมันออกมาเอาสูตรหนึ่งหนึ่งสามสี่
สูตร สูตรไม่เดินดีใช่ป่ะพ่อหนึ่งสามสี่
สูตรใหม่ก็เรียนดีคือกันแต่พ่อจับสองสูตรมาผสมกันแล้วก็คัดเลขออกนะ
ครับ
ก็เลยเอามามาปนกัน หนึ่งสามสี่เด้อ สูตรสอง
ครับ
สูตรสองศูนย์สามสี่เก้า
ศูนย์สามสี่เก้า
มีสองสูตร
ครับ
เลขอยู่ในนี้มันต้องมันต้องติด กับสามตอนตอนนี้มันส้นสามกับสี่เป็นบอเลข
ครับพ่อชนสามกับสี่
เออ ส้นสามกับสี่เพราะฉะนั้นตัวสี่สิมาคูก็เขา ที่พ่ออธิบายไปย่องหันถ้าถ้า ถ้าสามกับสี่นี่อยู่เนี่ยมันสิมีอยู่ในสูตรหลักก็คือเอามาจับกันถ้านอกเหนือสูตรหลักก็คือมีเจ็ดกับเก้า
ครับ
ที่สิไปจับคู่กับเขา
ครับผม
อ่ะพอเดี๋ยวพอจับคู่ให้เด่นๆ เอาสี่สาม
สี่สาม
ครับบอ
สี่สามสามสี่ป่ะพ่อ
อ๋อสี่สามสามสี่ครับไปพร้อมละ
ครับผม
เก้าสามสามเก้า
เก้าสามสามเก้า
อ่ะ ตัวเด่นมันมีอยู่สองหลัก
ครับ
วันนี้ตัวกันมันเอากันไว้หามันหลอดออกมา เก้าสี่ตัวกันเด้อ
เก้าสี่ครับ
ตัวรองมัน ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
อ่ะมีเท่านี้ตัวกัน
ครับ
ตัวกันมีสี่หาง
ครับผม
กันไว้ซื่อๆ แต่โอกาสมันตีออกมากที่สุดก็คือถ้าสมมุติว่าเก้ามาอีกนะหวยออก ออกเก้าสามเลย
ครับ
ตัวรองมันก็คือเก้าสี่นั่นแหละ ถ้าเก้ามาอีกเด้นี่
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเก้าถ้าสมมุติว่าเก้าบ่มานี่หวยออกสามสี่สี่สามเนี่ย
โอ้
แต่สมมติว่าเก้ากับเจ็ดบ่บ่มาก็คือหายไป หวยสิออกสามสี่สี่สามเลย
ครับพ่อ
เออเนี่ยมันมีมันมีอยู่ประมาณเนี่ย เอาเอาจับสามตัวสักสองสองชุด
สามตัวบน
สามตัวบน หลักร้อยพอ มัน มันมีสองตัว คิดว่าคิดว่ามันหนามันหนาจิมา ก็สูตรสูตรอันนี้ สูตรเลขหาตัวนี่มันก็ยังบ่ทันบ่หลุดมันว่าหันก็เข้าเจ็ดบ่บ่เอามัน
ครับ
เอา หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
หกสี่สาม
หกสี่สาม
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
หกเก้าสาม
หกเก้าสาม
อ่ะมีมีสำนี
ครับ
เลขจับชุดเลขจับชุดสามตัว เลขนี่เลขอยู่ในนี่ บ่บ่หนีบ่หนีจากเลขหลักหรอก
ครับ
เลขเลขหลักนี่ ตัวเน้นๆมันคือคือจับสามกับสี่ไว้เป็นตัวหลักเลย
ครับผม
อืมจับสามกับสี่ไว้เป็นตัวหลักกันเลย ส่วนบางทีไปคูกับตัวอื่นก็คือมีมีบ่กี่ตัว
ครับ
พวกห้า พวกห้าพวกหก โอกาสมันสิมาแบบ มันแทบสิบ่มีอ่ะ
อืม
พวกห้าก็หกนะแปด แปดห้าหกเนี่ยโอกาสมันสิมาจับคู่ก็ซุ่มนี่แทบสิบ่มี มันสิมีเจ็ดกับเก้าอ่ะที่สิมาจับคู่ก็เขา
ครับผม
ถ้าถ้าสมมุติว่าเจ็ดกับเก้าบ่มาจับคู่มันก็สิออกอยู่นำกันชื่องวดก่อน
ครับ
เออเลข
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่
เลข อ่าเลขให้เลขให้ซื้อต่ำไปตัวหนึ่ง
ครับผม
ต่ำกว่าห้านี่ไปตัวหนึ่ง ถ้าผู้ใดจับ จับจากขาขึ้นไปไปหาเก่า จับคู่กัน บ่ออกเลข
อืม
เลขมันสิบ่จับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยบ่บ่จำบ่พอ
แม่น แม่นมันสิบ่จับกันเลย
ครับ
ถ้านอกเหนือจากเลขหลัก กลุ่มนี้แล้วเนี่ย มันสิบ่จับกัน จากขาขึ้นไปหาเก่า
ครับ
จับคู่กันบ่ได้
ตรงนี้ต่ำตัวหนึ่งสูงตัวหนึ่ง
แม่นงวดนี้
ครับ
หรือหรือสะบ่ทันมันก็ตำน้ำกันล่ะ
ต่ำหมดเลย
ไม่หันตำหมดเอง
ครับ
ให้โลออกตำ
<laughs> ครับผม
ให้ให้โลออกตำตำเยี่ยวมานี่กินวัดทีเลย
ครับ เอานี่แหละครับผมสามกับสี่ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ
แบบนี้ แม่นสามกับสี่นี่ต้องติดให้เห็น
ครับ
ไม่รู้เสียดายเลขหลังงวดของทางไป เลขหนึ่งกับสองมันก็มาอีกสูตรเก่ามาได้ได้หนึ่งกับสองมาสามงวดแล้วเด้
ครับผม
อืมแต่พ่อก็บ่
สุดกำลังฮิตกันครับ
บ่ไปมั่นใจมันเป็นอย่างงูนี่ ที่แรกว่าที่วิ่งหนึ่งกับสองนั่นล่ะ วันนี้ก็ได้หนึ่งกับสองอีกได้เนี่ย
ครับผม
เลขนี้มากดูมากได้เลย เอาเอาเลขล่างให้ให้พวกไปวิ่งหนึ่งกับสอง
ครับผม วิ่งล่างหนึ่งกับสองครับผม
อ่าวิ่งหนึ่งกับสองเด้อแต่ว่าเน้นไปทั้งสองเด้อ
ครับ
เน้นสองเอาจับคู่ให้สักสามตัว
ครับผม
สองห้า
สองห้า
สองหก
สองหก
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สามหางแล้วก็
ครับผม
หนึ่งหนึ่งหาบ่เอามันออกเติมบ่หาว่ะ
ครับ
แต่วันหนึ่งหกมันก็ออกไปหรือว่ามันมันเหลือเลขอยู่สองตัวระหว่างสองหากับสองหกยังบ่ทันได้ออก
แม่น ครับผม
เออเนี่ยอันตรายสองตัว หนึ่งหาก็ไอ้สองหาก็สอง
ครับ
เลขมา
เน้นไปที่สองครับผม
จะจะเลขจะเลขสูตรสูตรคู่ประกบมันอ่ะ สูตรคู่ประกบมันได้สี่ห้าหก
สี่ห้าหกดีพอ
เออลูกคู่ประกบหนึ่งกับสองนี่มันได้สี่ห้าหกมาตัวหนึ่งว่าตั้งกับเขา
ครับ
อืมแต่ว่าพ่อพอเอาสี่พ่อจับแค่ห้ากับหก จะคิดว่ามันต้องเข่ามันต้องเข่าสูตร พอมัน
ชุดประกบล่าง
มันก็เดิน มันเดินยาวมาตลอดนี่แต่พ่อบ่ค่อยได้สนใจมันเท่าไหร่
ครับ
อืม ไปเบิ่งยามไหนก็ออกคู่กันยามนั้นโอ้
เอางวดนี้ขอสามตัวแตกครับพ่อ
จังว่า
ครับ
กันมา เลขนี้บ่มุมสามก็สี่อ่ะ
ครับ
นี้บ่มุมตัวนี้ ออกแน่นอนสามกับสี่ติดเลยสิบหน่วย
สามกับสี่
เนี่ยสูตรสูตรประกบมัน
อะไรวะ
สูตร สูตรประกบมันไอ้ที่พ่อว่าว่าหัน
ครับผม
สี่ห้าหก
ครับ
อืมมันติดมาตัวหนึ่ง มึงย่องมึงสูตรมันมันเป็นสูตรว่างั้นเป็นสูตรหมวดแรกก็เลย เขาว่าเขาวงจะกี่จับสูตรไหนสันนี่
ครับ
ย่านมันย่านมันหนีเพราะว่าปีใหม่เขาก็บ่มั่นใจมันปานไหน
ครับ
พอมันเข้าเขาเขาก็ต้องตามมันนะ
ครับผม
เออเขาต้องตามสูตรที่มันเข้า
ครับ โค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะพ่อ
ครับครับ
ครับผมก็มาเชียร์กับขอบ
ก่อน ก่อนมือเลขออกนะ
ครับผมก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขพ่อขุนสายสี่ครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเลขตั้งหลักนี่แหละครับผม ครับ งวดบ่หันกับเขาเจ็ดกับเก้าเด้อครับผม พอย้ำว่าเลขงวดนี้น่าจะออกต่ำๆอยู่ครับพี่น้องเนาะ เลขตั้งหลักพอมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผมเด่นไปที่หนึ่ง สอง สาม ครับ วิ่งบนสามกับสี่ครับผม สูตรที่หนึ่งได้หนึ่ง สาม สี่สูตรที่สองได้ศูนย์ สาม สี่ เก้า พอให้สองคู่แล้วครับผม สี่ สามกับเก้า สามครับผมกลับนำครับพี่น้องเนาะกลับด้วย เลขตัวกันจะมีเก้าสี่ศูนย์สี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ครับผม ชุดสามตัวบน หนึ่ง สี่ สาม หก สี่ สาม หนึ่ง เก้า สาม หก เก้า สามครับผมครับ เพราะว่าเลขบนนี่ ตั้งแต่หาไปครับพี่น้องเนาะจนถึงเก่าจะบ่กอดข้อกันมากครับผม เลขสิวิ่นกันอาเลขสิกอดข้อกันระหว่างสูงกับต่ำหรือว่า ต่ำทั้งสองตัวครับผมครับลองเบิ่งได้ครับพี่น้อง ครับ แล้วก็มาวิ่งล่างครับพี่น้องเนาะสูตรเดินดีหนึ่งกับสองประกบสี่ห้าหกครับผม สองห้าสองหกหนึ่งหกครับพี่น้องเนาะสามคู่ล่าง ครับโค้งสุดท้ายมาอีกทีหนึ่งครับพี่น้องเนาะแต่ว่าพี่น้องที่จะถิ่มเลขหลักเพิ่นเด้อครับผมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม ท้ายคลิปนี้เข้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ